กลับมาในช่วง 2 กันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งสมาคมครับมีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะครับ ซึ่งเป็นสมาคมกีฬาจักรยานนะครับ ซึ่งมีข่าวทุกวันนะครับ <laughs> ภายใต้การนำของทางท่านพลเอกเดชาเหมกระศรีวันนี้การประชุมใหญ่นะครับที่โรงแรมอมรีวอเตอร์เกตนะครับ ก็มีบรรดาคณะกรรมการบริหารนะครับ แล้วก็สโมสรสมาชิกนะครับ
ใช่ครับ
ร่วมประชุมกันอย่างเต็มที่นะครับ ซึ่งทางพลเอกเดชาเหมกระศรีครับในฐานะรองประธานสมาพันธ์จักรยานแห่งเอเชีย ประธานสหพันธ์จักรยานแห่งอาเซียน และนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับเป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2568 นะครับโดยมีสโมสรเนี่ยเขาร่วมการประชุมทั้งหมด 44 สโมสรจากทั้งหมด 52 สโมสร
โอ้ยขาดไปแค่ 8
เกินครึ่งหนึ่งครับตามระเบียบข้อบังคับของสมาคมข้อที่
ใช่ครับ
35 ถือว่าครบองค์ประชุม
ครับ
ซึ่งการประชุมนี้ครับนายนเรศเตียบฉายพันธ์ครับผู้อำนวยการกองทะเบียนสมาคมกีฬาสำนักกฎหมายการกีฬาแห่งประเทศไทยและนางสาวกมลวรรณสุทธิบุตรนะครับหัวหน้างานทะเบียนสมาคมประจำกรุงเทพมหานครกองทะเบียนกีฬาสำนักกฎหมายการกีฬาแห่งประเทศไทยได้ร่วมสังเกตการณ์ ส่วนวาระสำคัญของการที่ประชุมเป็นอย่างไรพี่ดำ
ก็มีการแจ้งในที่ประชุมเหมือนกับที่เราคุยกันไปในช่วงแรกก็คือว่าการประชุมของทุกสมาคมนั้นจะต้องแจ้งรายละเอียดรวมถึงงบดุลด้วยซึ่งสมาคมกีฬาจักรยานก็ได้มีการแจ้งว่าได้จัดการแข่งขันจักรยานชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานประเภทต่างๆทั้งประเภทถนนเสือภูเขาลู่และก็ BMX ประเภทละ5สนามและก็การแข่งขันจักรยานเสือภูเขาทางเรียบในประเภทถนน Thailand Open ประเภทละ4สนามรวม28สนามรวมทั้งจัดการแข่งขันจักรยานหนูน้อยขาไถชิงแชมป์ประเทศไทยอีกจำนวน5สนามก็พูดง่ายๆว่าจัดแข่งขันตลอดทั้งปี
ครับ
ซึ่งการดำเนินการของสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในรอบปีพ.ศ. 2567 ภายใต้การนำของพลเอกเดชาเหมกระศรีเนี่ยก็ประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งทั้งการแข่งขันภายในประเทศการแข่งขันระดับนานาชาติการส่งนักกีฬาไปแข่งขันต่างประเทศไปจนถึงโครงการพัฒนาบุคลากรที่สำคัญพลเอกเดชาเหมกระศรีก็ยังได้รับเลือกเข้าเป็น1ใน12คณะกรรมการบริหารสมาพันธ์จักรยานแห่งเอเชียหรือว่า ACC อีกหนึ่งสมัยก็ไปบริหารไปจนถึงปีพ.ศ. 2571 พร้อมกับดำรงตำแหน่งรองประธานอาวุโสคณะกรรมการบริหาร ACC ซึ่งตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งสำคัญรองจากประธานก็คือดาโตะอเมจิตซิงกินชาวมาเลเซียซึ่งเป็นประธานสหพันธ์จักรยานแห่งเอเชียคนใหม่ด้านสถานะการเงินของสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยงบดุลของปีที่แล้วสิ้นสุดเมื่อวันที่ 31 ธันวาคมปีพ.ศ. 2567 สมาคมมีรายรับทั้งสิ้น 125,181,064.79 บาทส่วนรายจ่ายอยู่ที่
1318
125,513,100 318 บาทก็ถือว่ามีรายจ่ายมากกว่ารายรับอยู่ที่ 9,253 บาทครับ
ก็ต้องบอกว่าใช้เงินเก่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าได้เงินมา 125 ล้านนะครับ
โอ้จัดทั้งปี
แต่ว่าก็ยังขาดทุนนะครับ อย่างไรก็ตามครับก็มีข่าวดีครับ เนื่องจากว่าทางโค้ชตั้มวิสุทธิ์กสิยพัฒน์เนี่ยหัวหน้าผู้ฝึกสอนจักรยานเนี่ยได้ไปค้นพบนักกีฬาจักรยานลูกครึ่งไทยอเมริกันครับชื่อนายจุธาหรือจูด้าทอมสันอายุ
ใช่ครับ
20 ปี
ครับ
สูง 176 นะครับมีบิดาเป็นชาวสหรัฐอเมริกาครับก็คือนายพอลแอนดริวทอมสันครับมารดาก็คือนางดวงจันทร์ทอมสันโดยจุธานะครับมีความถนัดทางด้านขี่จักรยานประเภทถนนและประเภทลู่เคยได้แชมป์ต่างๆมากมายครับโดยโค้ชวิสุทธิ์จึงได้ประสานนะครับให้มาเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยเพื่อแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่
ครับ เนี่ยคนนี้ครับ
33 ปลายปีนี้ครับที่ประเทศไทยครับพร้อมจะ
ครับ
มีการพูดคุยสูงนะครับซึ่งทางคุณจุธาเนี่ยน้องจุธาเนี่ยทอมสันเนี่ยคนนี้ครับคนกลางก็บอกว่ารู้สึกดีใจนะครับแล้วก็เป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณที่สมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยให้ความสนใจแล้วก็ให้เกียรติในการที่ติดทีมชาตินะครับรับใช้ชาติในการแข่งขันกีฬาซีเกมซึ่งทางจุฑาทอมสันเนี่ยก็บอกว่าจะเดินทางมาในช่วงของเดือน
ครับ
พฤษภาคมและมิถุนายนครับแล้วก็ทำการฝึกซ้อมกับ
ใช่ครับ ครับ
บรรดานะครับนักกีฬาทีมชาติไทยนั่นเองครับ
ครับ
ส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของทางท่านพลเอกเดชาเหมประเสริฐกันครับ
คือจากการที่วิสุทธ์เนี่ย ได้ประสานซึ่งสนิทกับพ่อเขา พ่อเขามาอยู่เมืองไทยเนี่ยเป็นนักกีฬาจักรยานสังกัด กองทัพอากาศเมื่อ ไปอยู่เมืองไทยประมาณ5 ปีนะครับ ดูประวัติของจุฑาเนี่ย ก็ปรากฏว่ามี โปรไฟล์ที่ดี นะครับทั้งลู่ทั้งถนน เราก็จะเอามาทดสอบในเดือนประมาณปลายเดือนพฤษภาคมนี้ เพื่อเอาเล่นซีเกมนะครับ ซึ่ง เข้าหลักเกณฑ์ก็คือเขาเป็น สัญชาติไทยแม่เป็น คนไทยพ่อเป็นคนอเมริกัน นะครับอยู่ที่รัฐ อินเดียนาประเทศสหรัฐอเมริกา แผนงานต่อจากนี้เนี่ย ในปีหน้าเนี่ย ที่ใกล้เลยก็คือซีเกม เราก็ได้เตรียมสนามอะไรไว้หมดแล้วได้เสนองบประมาณในการปรับปรุงสนามที่แข่งขันเวโรโดมเนี้ย มันต้องทาสีต้องมีแผงกั้น ที่เป็นแอคริลิก มันเป็นตามกฎของ UCI เราต้องทำ นะครับประเด็นต่อมาก็คือ3สนาม BMX สนาม BMX นี่ก็ได้มาตรฐานแล้ว สนามเสือภูเขาที่เขาเขียวเนี่ย บางทีมันเป็น ช่องทางที่อาจจะต้องทำสะพานข้าม ก็ต้องทำนะครับถนนก็จะเข้าที่โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า แล้วก็จาก โรงเรียนในร้อยก็ขึ้นเขาใหญ่ ก็มีอยู่เท่านี้นะฮะในเรื่องของถนน เสือภูเขา BMX ลู่ เตรียมการไว้หมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างสมาคมจักรยานพร้อมหมดนะครับนักกีฬาเก็บตัวฝึกซ้อมแล้วเรียบร้อยนะครับ นักกีฬาก็ซ้อมกันอย่างเต็มที่นะครับ ก็เพื่อชื่อเสียงของประเทศครับ คือซีเกมจริงๆเนี่ย เราก็เสนอกกท.เข้าไป9เหรียญนะครับประมาณ9เหรียญ มันอาจจะขึ้นลงก็ได้มันไม่แน่ นะครับบางทีแน่
นะครับนี่ก็คือบทสรุปนะครับของการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของทางสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยภายใต้การดูแลของทางท่านพลเอกเดชาเหมกษีกับซีเกมครับ17เหรียญทองนะครับก็หวังว่าไทยจะได้ถึง9เหรียญทองนั่นเองนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ครับในช่วงเวลาของ Sport Tonight ครับเวลาก็หมดแล้วครับวันนี้ผมจูชุตติ้งครับแล้วก็พี่ดำอนุชต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ